สวัสดีครับท่านผู้ชมครับท่านสมาชิกทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องอาจารย์เช้า Channel สมุนไพรใกล้บ้านอยู่นะครับวันนี้พาท่านมาตามดูพืชสมุนไพรที่เห็นอยู่นี้นะครับเลื้อยยาวมากเลยครับดูที่ครับนี่เราเจอใบนะครับเจอใบเจอเถาใบเถาเขามีลักษณะเป็นขนครับแล้วก็มีผลคล้ายๆแตงโมนะฮะแต่ว่าลูกเล็กๆครับแต่กิ่งก้านสาขาอันนี้ธรรมชาติปลูกไว้ครับไม่ใช่คนปลูกไว้นะครับมาเจอในป่าครับท่านใดไปเจอในป่าอย่าถอนทิ้งนะครับสิ่งนี้ตำราสมุนไพรเขาเรียกว่าต้นขี้กาครับนะบางที่ก็เรียกขี้กาขาวบางที่ก็เรียกขี้กาแดงนะครับแต่ชื่อที่รู้จักกันเนี่ยเรียกกันง่ายๆว่าแตงโมป่านะครับเพราะลักษณะคล้ายๆแตงโมนะครับเขาเป็นสมุนไพรอย่างดีเลยครับแตงโมป่าเนี่ยใบของเขาเนี่ยจะมีรสขมนะครับใช้ตำเอามาตำนะครับแล้วก็พอกไปที่ฝีถ้าเกิดเป็นฝีเป็นหนองขึ้นมานะครับก็จะสามารถรักษาฝีได้หรือว่าเอาใช้ทาเป็นโรคผิวหนังนะครับผดผื่นคันต่างๆเนี่ยก็เอาไปทาได้ตำแล้วก็เอาไปทานี่ใช้สดๆเลยนะครับส่วนหัวของเขานะครับหัวที่อยู่ในลำต้นนะฮะวันนี้ผมจะยังไม่ขุดนะครับผมจะรอให้ลูกเขาพอเก็บได้ก่อนจึงจะมาเก็บเอาลูกแล้วถึงจะขุดเอารากเข้าไปเพราะรากได้ใช้ประโยชน์ด้วยมีหัวด้วยนะครับหัวของเขานี่ก็มีรสขมครับใช้เป็นยาบำรุงหัวใจแก้ตับโตม้ามโตนะครับหรืออวัยวะภายในในท้องนะครับรู้สึกบวมอะไรพวกนี้นะครับหัวของ แตงโมป่าเนี่ยสามารถช่วยได้นะครับรากของเขาครับรากของแตงโมป่าก็มีรสขมเหมือนกันตกลงขมทั้งต้นนะเนี่ยฮะช่วยบำรุงน้ำดีนะครับบำรุงน้ำดีแล้วก็แก้ไข้นะครับนอกจากนั้นลมในกระเพาะแน่นจุกเสียดนะขึ้นมานะครับใช้ขับพยาธิได้ด้วยนะถ้าเป็นฝีนะครับฝีหลายชนิดเลยนะครับใช้รากของเขาเนี่ยฝนแล้วก็เอาไปทาได้นะครับส่วนผลเนี่ยผลเหมือนแตงโมเนี่ยนะครับแตงโมแต่ว่าเป็นลูกเล็กๆนะครับมีขนนะฮะผลเนี่ยใช้บำรุงน้ำดีแล้วก็ใช้ขับเสมหะหมายถึงว่าเสมหะเป็นพิษไม่ว่าจะอยู่ที่จมูกที่ลำคอที่อะไรก็ตามนะครับสมัยก่อนนะฮะคุณตาของผมเนี่ยจะใช้ผลตัวนี้เอาเป็นยาแก้ซางนะครับซางตานขโมยหรืออะไรของสำหรับเด็กนะฮะก็สามารถที่จะใช้แก้ได้นะครับสำหรับคนที่เป็นหอบเป็นหืดเนี่ยนะครับใช้ ผลเขาดอกเขาใบเขาช่วงนี้ได้นะครับเอาไปสุมไฟนะครับเพื่อที่จะให้เกิดควันแล้วก็หายใจเข้าไปก็คือลมควันเข้าจมูกทางจมูกนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าเป็นหอบเป็นหืดนะฮะ ทั้งต้นเขาเลยนะครับเขาเรียกว่าทั้งเถาเนี่ยก็คือแตงโมป่านี่ขมทั้งต้นเลยนะครับเอามาต้มอาบครับต้มน้ำอาบครับแก้เม็ดผดผื่นคันได้แก้ไข้พิษไข้กาฬสูงได้บำรุงน้ำดีขับเสมหะแล้วก็ยังจะแก้ไอเป็นเลือดได้เลยนะครับเขาเรียกว่าดื่มยาทางผิวหนังก็คือเอามาต้มอาบนะครับก็เดี๋ยวปล่อยให้ลูกเขานี่สักหน่อยก่อนผมก็คงจะเอาไปทั้งหมดนะฮะต้นพวกนี้นะคิดว่าคงไม่มีใครสนใจครับเพราะว่ามันเกิดเองแล้วก็อยู่ในป่าซึ่งป่านี้เขาเผาไปแล้วด้วยนะครับ นอกจากนั้นนะครับตามตำรายาเนี่ยเขาบอกว่าลูกแตงโมป่านะครับเมื่อแก่แล้วหรือว่า แก่แล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าสุกเนี่ยมันเละนะครับแก่เนี่ยเอาไปตากให้มันแห้งนะครับพอตากแห้งนี่ลูกแตงโมป่าเนี่ยใช้เอาไปต้มกินนะครับมีรสขมนะฮะยาขมเป็นยาพูดง่ายๆนะครับตามตำรายาเขาบอกว่าสามารถลดคอเลสเตอรอลลดน้ำตาลในเลือดและอีกอย่างคือลดความดันโลหิตสูงได้นะครับอันนี้ลูกแตงโมป่าตากแห้งเนี่ยเขามีขายนะฮะตามร้านขายยาสมุนไพรทั่วไปเนี่ยเขามีขายขายยาจีนก็มีขายนะครับเอาไปตากแห้งแล้วก็เอาไปเก็บเอาไว้ไปขายได้นะครับเจอในป่านะครับหรือว่าเจอข้างบ้านหัวไร่ปลายนาเนี่ยนะครับแตงโมป่าอย่าถือว่าเป็นวัชพืชที่ไม่มีประโยชน์นะครับประโยชน์ตามที่ผมกล่าวมานี่ก็โอ้โหเหลือขนานับนะครับไม่สามารถกินให้มีรสหวานเหมือนแตงโมทั่วไปได้แต่ว่าแตงโมป่านี้กินแล้วรสขมเป็นสมุนไพรอย่างดีครับช่วยดูแลหลายหลายโรคนะครับช่วยดูแลหลายโรคหลายอย่างให้กับเราเลยทีเดียวนะครับเอาละครับชอบก็กดไลค์กดแชร์อาจารย์เช้า Channel สมุนไพรใกล้บ้านก็จะนำสาระดีๆอย่างนี้มาบอกมาแลกเปลี่ยนวิชาการทางสมุนไพรกันเสมอๆนะครับกดติดตามกดรูปกระดิ่งไว้ครับเราจะได้พบกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ